ครับ ก็ขอสวัสดีครับ สำหรับเช้านี้ วันนี้ก็ได้เวลา มาตรวจ อินทผลัมนะครับเพราะว่าผมต้องตรวจทุกเช้านะฮะ ครับวันนี้จะพา ตรวจอินทผลัม เพราะว่า ถ้าไม่ตรวจทุกเช้า ด้วงเรียกอะไรด้วงแรดนะฮะมันจะทำลายก็ทำลายยอดนะครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูมาตรวจดูนะครับ ครับ นี่ฮะ สำหรับต้นนี้ ครับก็ได้ออกผลผลิตไปแล้วรุ่นแรกนะครับรุ่นแรก ก็ ดกพอสมควรนะครับทั้งหมดสี่พวง สี่จันด้วยกัน นะครับ ก็ รุ่นแรกออกไปแล้วนะครับก็มาตรวจดูนะฮะ ไม่มีนะครับสำหรับตัวนี้ไม่มี นะครับ ก็คือต้องตรวจ ต้องพยายามตรวจทุกเช้านะครับถ้าไม่ตรวจ ถ้าไม่ตรวจไม่ได้ฮะแค่วันเดียวมันก็ไปไปเยอะเลยแหละ ฮะ การกัดกิน ไส้อ่อนนะครับของด้วงแรดนะครับ มาดูต้นนี้ต้นนี้ก็เหมือนเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับต้นนี้ก็ให้ผลผลิตไปพร้อมกันกับต้นนั้นนะฮะ ก็ได้ทั้งหมดสี่จันสี่พวงนะครับ ก็ดกพอสมควรนะครับ แต่ตอนที่ ออกจันออกลูกออกผลผลิตนะครับผมก็ไม่ได้มาถ่ายทำนะฮะก็ได้แต่ ถ่ายลงเฟซ แล้วก็ คนมาซื้อถึงที่สวนเลยไม่ต้องไปขายที่ไหน แต่ก็ปีนี้รู้สึกว่าราคาถูกนะครับ ราคาถูกมากเพราะผลผลิตทั่วประเทศออกเยอะนะฮะแล้วก็สวนก็เยอะ แต่เราเป็นสวนเล็กๆสวนสิบกว่าต้นเองนะครับ ก็ไม่รู้สึกเดือดร้อนอะไรนะครับ รับมาดู ด้วง ไม่มีนะครับ แต่สำหรับต้นนี้นะครับ เคยถูกทำลายไปแล้วนี่ไง ซากยังอยู่นะครับ นี่ซากยังอยู่นะฮะ มาเจอทันก็มาตรวจทุกเช้าเช่นนี้แหละนะครับก็เจอทันนะฮะ นะครับอ่านี่ตัวไม่มีนะฮะ ครับมาดูต้นนี้ต้นนี้ยังไม่ได้ออกผลผลิตนะฮะ ปีที่แล้ว ยังไม่ได้ออกผลผลิตนะครับ แต่ก็คาดว่า เดือนกุมภานะฮะเดือนกุมภานะครับ ปีหกห้าก็คงจะ ได้นะครับก็คงจะได้ผลผลิตนะครับ ตัวนี้ไม่มีนะครับ ไม่มีด้วง ก็รุ่นเดียวกันครับ แต่ว่า ออกไม่พร้อมกัน นะนี่ก็ต้นหนึ่งนะนี่ก็ต้นเดียวก็รุ่นเดียวกับ สองต้นแรกนะฮะแต่ก็ยังไม่ได้ออกแต่คาดว่าปี กุมภานะครับกุมภาปีหกห้าก็คงจะจะออกนะฮะมันก็เริ่มออกแล้วแต่ออกไม่ไม่สมบูรณ์นะ ก็แค่จันเดียว นะครับแค่จันเดียวผมก็เลย ไม่เอาไว้นะฮะ ก็ตัดทิ้งไปนี่ก็เช่นเดียวกัน นะ แต่ต้นไม่เท่ากันนะครับ ดูด้วงหน่อยมีหรือเปล่าถ้ามีก็ต้อง เอาออกนะครับ ทางนั้นยอดกุด นะฮะ ตัวนี้ไม่มีนะครับ คือรุ่นเดียวกันทั้งหมดนะฮะ แต่ สองต้นนี้ออกไปแล้วนะครับ ก็คาดว่าปีหกห้าก็จะออกพร้อมกันทั้งหมดครับ มาดูต้นนี้ กินแล้วกินอีกกินแล้วกินอีกนะฮะด้วงกินแล้วกินอีกจนยอดกุดหมดนะครับ ดูสิฮะยอดกุดหมดเลยนะฮะ แต่มันก็ออกนะมันก็ทีนี้การสมบูรณ์ของต้นมันก็ไม่ดีเท่าไหร่นะฮะเพราะว่า ด้วง แรดมาทำลายเนี่ย ต้นนี้เฉพาะต้นนี้นะครับสิบกว่าตัวนะฮะ เจาะแล้วเจาะอีกทำลายแล้วทำลายอีก ผมก็เอาออกมาทำลายทุกครั้ง แต่มันก็มาทุกครั้งเฉพาะต้นเนี้ยลุมกันต้นเนี้ย นะฮะมารุมกันอยู่ต้นนี้เมื่อเช้านี้ก็เอาไปตัวนี้นี่นี่ นี่ฮะ นี่ครับ นี่ เมื่อเช้านี้เอาออกมา นี่ครับก็ไม่ได้ถ่ายทำให้ดูนะครับ คือกินมันเขากินจนยอดกุดหมดฮะมันเข้าไปทำลายตรงนี้นะ เข้าไปทำลายตัวยอดทีนี้เมื่อทำลายแล้วยอดมันก็กุดตรงไหนถูกกัดมันก็แห้งนะฮะมันก็ ตายไปนะครับ แต่ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรหรอกนะฮะแต่ว่า มันก็การเจริญเติบโตมันก็ชะงักนะครับ สำหรับตัวนี้ก็ออก ออกจันไปเหมือนกันออกไปสองจันแต่ไม่สมบูรณ์อันนี้ อันนี้เป็นพันธุ์ โคเนซี่โคเนโคไนซี่นะครับ นะ เนื้อเยื่อนะครับโดยมากผมจะ เอาเนื้อเยื่อมาปลูกนะครับ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนไอ้ด้วงตัวนี้ ยังไม่ตายนะครับ นะฮะ ด้านโน้นบาฮีนะครับที่ออกก่อนรุ่นแรกบาฮีบาฮีนะบาฮี บาฮี แต่ ต้นนี้ถูกทำลายบ่อยที่สุด ด้วงชอบไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรหวานหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะอันนี้โคเนซี่นะครับ นี่ฮะ เก็บได้เนี่ยดูดูด้วง ฮะ นะครับ ลุมตัวลุมอยู่ต้นนี้นะครับเอามาดูต้นนี้อีกอันนี้โคเนซี่เหมือนกัน นะครับต้นนี้ก็ถูกทำลายเหมือนกัน แต่อันนี้ เนี่ยฮะ ร่องร่องรอยเขา นะครับ โคเนซี่น่ากลัวไส้เขาหวานมั้ง ด้วงชอบจังนะครับ อันนี้ผมเอา เศษมุ้งสีเขียวมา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 จุกไว้ที่กาบนะครับ นะฮะ อันนี้ บาฮี อันนี้พร้อมกับต้นแรกสองต้นแรกโน่นนะฮะแต่ ยังไม่ออกผลผลิตนะครับรู้สึกว่ามันจะแก่นนะฮะ แถวเนี้ย แถวนี้รู้สึกว่าจะ รู้สึกว่าไม่สมบูรณ์ทั้งแถวเลยนะฮะ สามต้น สี่ต้น ต้นนี้ก็กินจนกุด นะฮะ ดวงดวงดวงแรกกินไปจนกุดหมดเลย ทีนี้ออกมาใหม่ เนี่ยก็เริ่ม ผมก็เลย ขยับต้นใหม่ ให้มันให้ให้มันตั้งตรงขึ้น แล้วก็บำรุงรักษาใหม่มันก็ ฟื้นขึ้นมาก็เริ่ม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 งามแล้วก็เริ่มโตแล้วนะครับ นั่นก็ บาฮีนะครับ อันนี้โคนิซี่แถวนี้ นะครับ นี่ก็รอยนะร่องรอยของ การกัด ของ ดวงแรดนะครับ ก็ต้องมาตรวจทุกเช้าถ้าไม่ตรวจ ไม่ได้นะครับถ้าไม่ตรวจแล้วก็หมดเลย นะครับ ที่ผมใส่นี่ผมใส่ ขี้วัวนะครับใส่ขี้วัว หรือมันมากับขี้วัวผมก็ยังสงสัยอยู่แต่ก็คงไม่ใช่อ่ะ ตอนแรกๆมันก็ไม่ได้ใส่ขี้วัวนะครับ ไม่ได้ใส่ขี้วัวมันก็มีนะฮะ นะครับ นี่ผมใส่ขี้วัว ตัวนี้ก็ถูกทำลายบ่อยแต่ตัวนี้หยุดไปแล้ว ครับ ก็ พาท่านผู้ชมมาดูนะฮะ การ รักษา ด้วงแรดนะครับ ก็ดูใน Google ใน คลิปต่างๆนะครับก็ให้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้เอาทรายมั่งอะไรมั่งโรย ผมก็โรยนะฮะโรยทรายโรย อะไรตามที่เขาบอกมันก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะครับ ก็สู้ตรวจทุกเช้าดีกว่านะครับ ถ้าหากตรวจทุกเช้าแล้วมันเข้าไปกินมันก็ยังกินไม่ลึกเท่าไหร่แล้วก็ สามารถทำลายได้นะครับ นะฮะ นี่ครับ พันธุ์บาฮีเนื้อเยื่อนะครับ ผมปลูกไว้ พันธุ์บาฮีเนื้อเยื่อ รู้สึกว่าจะซื้อมาต้นแค่ประมาณ แค่คืบเดียว นะครับ สองพันห้าร้อย นะฮะต้นละ สองพันห้าร้อย แค่คืบเดียวนะครับ ก็ลงปลูกได้ก็ประมาณ ไม่ถึงสองปีดีนะฮะสำหรับสองตัวนั้นไม่ถึงสองปีดี นะครับ ก็ติด ก็ติดจันนะฮะก็ออกผลผลิตนะครับ ก็รู้สึกว่าเร็วนะเร็ว นะครับ นี่ก็พันธุ์เนื้อเยื่อนั่นแหละแต่ทีนี้มันแก่น ความเติบโตไม่สมบูรณ์นะฮะ แถวด้านโน้นนะ ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรดินผมก็ผสมใหม่ดิน ร่วนซุยดีนะครับ แต่รู้สึกว่ามันจะอยู่ใกล้ต้นไม้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะฮะ ครับ แต่สำหรับต้นนี้ ด้วงแรดเล่นจนเล่นจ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 นพุนหมด นั่นแหละที่ก็มองเห็นนั่นแหละถ่ายไว้เนี่ยไอ้พวกที่ทำลายเมื่อแรกๆนั้นก็ไม่ได้ไม่ได้เก็บไว้นะครับก็สิบกว่าสิบกว่าตัวสิบกว่าครั้งอ่ะ เอาออกไปแล้วก็มาเอาเอาเอาออกไปแล้วก็เข้ามาใหม่เอาออกไปแล้วก็เข้ามาทำลายใหม่อยู่เงี้ยตลอดนะสำหรับต้นนี้ก็ไม่รู้เพราะอะไร มันหวานหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ ครับนี่สำหรับมือใหม่นะครับ มือใหม่เริ่มปลูกนะฮะ เริ่มปลูกเป็นครั้งแรกนะฮะ อันนี้ผมถากหญ้านะฮะ ถากหญ้าคือไม่ให้หญ้าขึ้นนะครับ ตรงไหนที่ถากได้ผมก็ถากออกกำลังกายนะครับตรงไหนที่ ถากไม่ได้ผมก็ตัดใช้เครื่องตัดนะครับ นะฮะ ครับ ครับจะดูจะให้ดูตัวด้วงอีกสักครั้งหนึ่งนี่ครับ นี่ฮะด้วงแรด นี่ฮะก็จะมีหน่อ หน่อแรดอยู่อยู่ปลาย ก็ดูอย่างนี้ก็เหมือนเหมือนกับแมงกุดจีนั่นแหละนะครับแมงกุดจีนะฮะ แมงกุดจีนะครับ นี่ฮะ จริงๆอ่ะต้นเนี้ยเฉพาะต้นเนี้ย สิบกว่าตัว นะฮะ ก็คือที่ละกับเดือนละตัวสองตัวอะไรก็ว่าไปนะฮะ ที่กินเป็นประจำกินจน ผมไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องตรวจดูทุกเช้าอย่างเงี้ย นะฮะ นี่ก็รู้สึกว่าลอยตัวเก่าเห็นแต่หัว นะฮะ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอ ยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าต่อไปผมก็จะพามา ชมอีกมาดูอินทผลัมอีกนะครับ ก็จะมาถ่ายทำจะมา พูดคุย กับท่านผู้ชม ผมเองก็ไม่รู้หรอกนะไม่มีความรู้ในเรื่องอินทผลัมเท่าไหร่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ยังไงเสียก็ ขอให้ท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะฮะ ให้ผมด้วยก็แล้วกันนะเป็นคลิปใหม่นะครับก็เริ่มทำใหม่นะครับ ครับ ก็สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้